คุณสาธิตนี่มีอาการไทรอยเป็นพิษซึ่งผมเห็นภาพครั้งแรกนี่ผมตกใจมากนะฮะตอนนี้เมื่อกี่ปีไปแล้วครับเออเมื่อปีที่แล้วฮะ,ประ,ป,ระ,ป,ระประมาณสิงหาครับประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้วน้ำหนักตอนนั้นเท่าไหร่ฮะปบเอครับใช่ครับปัจจุบันนี้เก้าสิห้าเสิห้าแปดสบอแต่หน้าเซียวขนาดนี้เลยนะฮะ ช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับว่าไทรอยด์เป็นพิษมันมีที่มาที่ไปยังไงในตัวของคุณสาธิตเองครับ<อ>คือมันมีอาการอะไรครก็กินข้าวหวานน้ำหนึ่งมือมันไม่หิวครับเวลาเรานั่งก็อีอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนได้เราต้องเท้า,ข,าขึ้นบางครั้งเป็นปุ๊บแล้วก็เราล้มลงเองครับเป็นพอพอเราพยายามยืนขึ้นม่ปุ๊บแล้วก็เราล้มล้มอีก อรมันสองสองสาครั้งก่อนหน้านั้นไปตรวจสุขภาพมีอะไรไหมครับไม่ครับก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปบริจาคโลหิตทุกๆสามสามเดือนเห็นบอกว่าปกติบริจาคโลหิตอยู่ครับหกสิบครั้งฮะผลิีแฟนเขาก็มามาจับมาแล้วพวัาเออวันพุธนี้เช้าลองไปหาไปที่โรงพยาบาลดูลองไปหาหมอครับผมก็เราก็ไปตรวจโลหิตดูก็ผลออกมาก็ไม่สามารถจะตรวจได้มันอินฟินิตี้ฮะ คือค่าอะไรที่ค่าสามกับทีสี่มันสูง,สงมากๆจนตรวจไม่ได้มันเกินลิมิตของเครื่องมันเป็นค่าอะไรครับอาจารย์ทีสามทีสี่เป็นค่าฮอร์โมนของต่อมไทรอยค่ะแล้วมีอาการอะไรต่อมาคุณหมอบอกว่าตัวค่าตัวนี้มันสูงมากแล้วทานข้าวไม่ได้ไม่หิวเลยไม่หิวตัวร้อนหัวใจเต้นแรงมากะตอน,ต,นตอนมาคืงใช่ครับ เต้นถี่ขึ้นใช่ครับเต้นถี่ขึ้นครับมีอาการทรงตัวไม่ได้ไม่ได้ใช่ครับผมคุณหมอให้ยาหรือว่าจะให้การรักษายังไงครับให้ยาครับให้ยามาทานครับผมมือละห้าเม็ดมือละห้าเม็ดครับสามมือสามเวลาใช่ครับผมก็พอทานได้สองสามวันแฟนเขาก็มาแนะนําบีมฮะพอมาเดือนที่สองหมอเขานัดตามเวลาผมก็ไปพอไปปุ๊บเนี่ย หมอเขาสั่งลดยาจากสามเออจากมือละห้าเม็ดเหลือมือละสามเม็ดก็คือดีขึ้นใช่ครับดีขึ้นฮะหลังจากที่ทานไปแล้วประมาณสักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนใช่ครับพอมาเดือนที่สามก็เหลือเม็ดเดียวเดือนที่สามเหลือเม็ดเดียวนะครับแล้วก็ตรวจค่าเลือดก็เจอครับตอนนี้เจอเหลือสองจุดแปด ตัวที่เจอแล้วหลือ2.8ถ้าเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปก็ประมาณสองจุดแดนิดๆฮะอันนี้คือเป็นค่าเป็นค่าปกติทั่วไปใช่ครับผมอก็คือสูงกว่าปกตินิดเดียวใช่ครับอะคราวนี้เนี่ยระหว่างที่รับประทานบีมไปด้วยครับยาก็ทานไปด้วยครับโอ้โหคุณน่ารักมากอาจารย์น้ำพยคงต้องชมแน่เลยนะคุณหมอแปลกใจไหมครับก็แปลกใจเหมือนกันฮะแล้วพอมาเดือนที่สามพวกผมสามารถไปบริจาคโลหิตได้เอยจริงๆพี่้ะฮะ ผมเอาบัตรมาให้พี่ดูเลยเนี่ยช่วงเนี่ยผมรักษาแล้วผมสามารถไปบรกจากโรหิตได้แล้วคิดไหมว่าอาการของเราดีขึ้นหรือหายแล้วอือเพราะว่าดีขึ้นมากๆเลยครับอ๋อฮะยังไปหาหมอเกี่ยวกับไทรอยต่อไหมครับก็ต้องไปให้เขาไปเจาะเลือดดูนะครับก็ยังต้ยังติดตามผลอยู่ใช่ครับผลแต่ว่าณตอนนี้ก็คงเหลือแค่เช้าเม็ดกับเย็นเม็ดแค่นี้เองครับ คุณชาทิตย์เคยเคยแอบถามคุณหมอไหมครับว่ารักษาตามปกติแพทย์แผนปัจจุบันที่ทานยาอยู่นียต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะหายอ๋อก็คงจะประมาณหนึ่งปีกับ6เดือนขึ้นไปครับ๋อาคุณหมอบอกอย่างนั้นเหมือนใช่ครับแต่ในขณะที่ทอบิมควบคู่ไปแล้วเนี่ยผมใช้สามเดือนเพราะผมสามารถเบอกยาเบนเหตุได้ครับเออนั่นใช่ฮะอันนี้ก็ลองไปคิดเอาเองนะผมเองก็ฟันตรงไม่ได้นะครับแต่ทําถูกต้องแล้วนะก็คือผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นต้องควบคู่กับการใช้ยาของหมอไปด้วย<ช>และถ้าเกิดจะลดปริมาณลงก็ให้คุณหมอเป็นผู้สั่งเองนะครับ